คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับนี่ไฟแดงเพชรพงศธรไซมูลสนุกเกอร์คลับเจอกับเสือสองเลราไวย์มวยไทยครับ101 ปอนด์ครับ
เพชรพงศธรนี่ก็มีแข้งเป็นอาวุธหลักดักแทงด้วยครับแข้งขวานำมาสวนไปแข้งคืนไปเลยครับ
นี่ครับมา เวทแบบนี้แหละครับชุดพิมพ์นิยมนะครับแหม100 ปอนด์ต้นๆแล้วก็ นี่ครับเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับเพื่อที่จะก้าวข้ามไปเป็นมวยเอกในอนาคตต่อไปครับนี่ โอ้ดูครับมาซ้ายติดบังมาสลับขายกเสียบมาเสือสองเลบอกมาถูกใจถูกใจครับวงในมา วงใน อ่ะมันติดเชือกไปนิดหนึ่งครับแกะแยกก่อนครับ
เริ่มจะเดินเบียดออกแข้งปล้ำในตีเข่านะครับเพชรพงศธรก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอดนะครับมีศอกสลับด้วยเอาละครับแลกกันแบบนี้นะครับมาทุกรูปแบบแล้วนะครับหมัดเท้าเข่าศอกไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับคู่นี้ต้องเดินเบียดเดินชนให้ติดแล้วครับเสือสองเล คอยบังคอยโต้ไหนก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันนะครับเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่อาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลายเลยมีแข้งขวานี่แม่นด้วยครับ
ฝีมือจัดเลยนะครับเพชรพงศธรไวมาแต่ว่าเจอลูกดับเครื่องชนของเสือสองเลจะหายใจทันหรือไม่ทันครับติดตัวยกแทงเข้าไปครับคีบได้ไหม ติดตีมาแต่ว่า ขาของเพชรพงศธรก็พยายามจะยกมากันไว้ก่อนนะครับ
นี่ครับมาฮะตอนนี้เครื่องติดเต็มสูบแล้วครับเสือสองเล มาอ่ะเพชรพงศธรครับมาขวางไว้คาไว้อ่ะตอนนี้มาว่ากันต่อกลางเวทีครับหาขวาติดบัง ดูเสือสองเลดูมาตอนนี้
โอ้ย
มาดูครับ เสียบยัดกันโอ้โหตอนนี้มาวัดหัววัดก้อยแล้วครับคู่เปิดหัวของเรา
ยกนี้เริ่มจะใช้ความใหญ่นะครับเดินสาดแข้งแทงเข่าได้เนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับเสือสองเลเพชรพงศธรจะไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้นะครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีอยู่แล้วนะครับ ต้องขยันโต้นะครับโอ้ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแข้งนี่จังหวะแม่นแล้วครับดูวงในโอ้โหดูการล็อกดีนะครับแต่ก็โดนเพชรพงศธรนี่มีลูกขวางมาช่วยครับ
นอกกับในครับ
เอาละครับยกที่5นะครับพยายามจะเดินขยับเข้าหาออกแข้งได้สวยๆเหมือนกันนะครับเสือสองเลเพชรพงศธรก็ดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับ คอยบังคอยโต้เวลายังเหลืออีก2นาทีเศษๆนะครับ กรรมการพยายามจะสับมือให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธกันด้วยเอาละครับเบรกเกมก่อนนะครับเตือนนะครับให้ทั้งคู่เอากันอีกหน่อยนะครับเหลืออีก2นาทีเลยครับยกสุดท้าย
โอ้เวลาเหลือเยอะอะครับ
ไปทาง แดงครับโอ้เพชรพงศธรทรายมูลสนุกเกอร์คลับครับแหมเฉือนเอาชนะนะครับโอ้โหไม่แน่ไม่แน่ครับแหมอาจจะมีภาค2ครับพี่อาลี